เล่นคนเดียว เล่นเอง ดูเอง comedy พอ
ทุกคนพร้อมหรือยัง เรายังไม่เคยคุยกับเขาเลย แต่ว่าเรามั่นใจว่าเขามาเวทีนี้พูดไทยใช่ไหมคะ Shit โอเคไม่ไรค่ะ เราจะได้พบกับจอนนี่นานาชาติค่ะ เอาล่ะพวกมึงตามไปกลุ่มนี้ เลย
Thank you, thank you, thank you, everybody. Thank you so much. Thank you, thank you. งงงงงงสิ ก็ พูดไทยได้ครับผม พูดไทยได้ครับ แต่ว่าต้องเปิดไมค์ก่อนนะครับ ถึงจะพูดแล้วทุกคนได้ยินนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่แก๊สที่ให้ผมขึ้นเวทียืนเดี่ยวนะครับ ผมเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นนะครับ โอ้วันนี้จะคุยกันเรื่องอะไรดีเนาะเอาเราถามอันนี้ก่อน ผมเป็นต่างชาติ ผมอาจจะพูดไทยไม่ชัดทุกคนฟังได้ไหมครับ โอเค ถ้าฟังได้ก็ฟังไป ถ้าฟังไม่ได้ก็ต้องฟัง เพราะว่าผมจะพูด เราไหมมันอยู่ที่ผม ห่างกันไม่ได้แล้ว ก็ <laughs> จริงๆนะครับ หลายครั้งนะ ผมดีใจที่ทุกคนนะฟังผมรู้เรื่องนะครับ ผมเจอหลายคนที่ไม่กล้าคุยกับผม พูดอะไร ตั้งแต่ผมอ้าปากแล้วอ่ะผมก็คือจะเห็นแววตาของเขาว่าเฮ้ยกลัว อ้าวจะกลัวฝรั่งกันอะไรนักหนา นะครับเขาอาจจะนึกถึงสมัยเรียน สมัยเข้าห้องสอบ เขาก็เลยตื่นเต้นเฮ้ยกูเกิดว่ากูตกผิดอ่ะ เดี๋ยวกูตกวิชาวะ ไม่ใช่ครับกูแค่มาซื้อของ คิดว่าถ้าพูดผิด ผมมีไม้ปัญหาจะมาตีมือคุณนะดิผมไม่ต้องกลัวขนาดนั้นละครับ ผมไปซื้อของ Family อยู่ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นผมจะซื้อบุหรี่ตอนนี้เลิกแล้วครับบุหรี่มันไม่ดี แต่ตอนนั้นผมติดอยู่นะครับ เขาไป Family ผมบอกว่าขอบุหรี่ Marlboro แดง21นะครับ แคชเชียร์เด็ก Family เขาพูดว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่า ฝรั่ง เฮ้ยมาคุยกับฝรั่งหน่อย ผมก็เอ้า Marlboro แดง21อ่ะ แค่นี้ก็ไม่เข้าใจเหรอ มาเร็วมาคุยกับฝรั่ง ผมก็ผมเอาอันนี้นะครับอันเนี้ย มาแล้วก็คุยไม่เป็น อ้าวชิบหายอะไรกูพูดว่าอะไรดีอ่ะ ข้ามเคาน์เตอร์ไปหยิบเองอ่ะไอเนี้ยกูอยากได้ไอเนี้ย น้องบอกอ๋อมาเบอร์แดง21อ่ะโอเค อ้าวแล้วตอนแรกกูพูดว่าอะไรวะ ผมก็ถามเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะพี่ท้องก้อนที่เล่นตลกคาเฟ่ด้วยกันผมก็ถามพี่ก้อนทำไมเป็นอย่างเงี้ย เวลาผมพูดกับคนไทยอ่ะ ผมพูดภาษาไทยเหมือนเขาหูซ้ายออกขวาเหมือนเขาไม่ได้ยินเลยอ่ะแล้วเขาก็คุยภาษาอังกฤษกับผมอ่ะ พี่ก้อนเขาบอกว่าอ๋อ สงสัยมึงพูดไทยมั่วหรือเปล่าไอ้จอนอ่ะ คือมันเพื่อนกันมันจะแกล้งกันอย่างงี้ฮะ อ๋อไอ้จอนมึงพูดไทยไม่ชัด พอมาเจอครั้งหนึ่งนะ ช่วงน้ำท่วมกรุงเทพนะครับผมกับพี่ก้อนหนีไปอยู่ฮ่องกงไปเล่นตลกให้คนไทยดูที่นู่นนะครับ เดินเข้าร้านคนไทยอยู่ร้านหนึ่ง ปกติมีแต่คนไทยเข้าผมก็เดินไปกับพี่ก้อนสองคนเด็กเสิร์ฟ เขาก็ hello you want beer พี่ทองก้อนก็บอกว่าอ๋อ ผมมาติดต่อผู้จัดการนะครับ เด็กเสิร์ฟบอกว่าโอเค two beer เขาไม่ใช่ผมตลกมาทำโชว์นะครับเขาคุยผู้จัดการได้ไหม เด็กเสิร์ฟบอกว่าโอเค sit down two beer I come back พี่ก้อนเขาก็งงแล้วเขาเป็นคนภาคกลางนะพูดไทยชัดที่สุดอยู่แล้วอ่ะเขาก็งงเขาก็ถามเอ้ย คนไทยหรือเปล่า พอเด็กเสิร์ฟได้ยินคำนี้เขาก็อ๋อคนไทยครับคนไทยครับ ผมจะขอคุยผู้จัดการผมมาเล่นโชว์ตลกนะครับอ๋อได้ครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปคุยผู้จัดการให้ พอเด็กเสิร์ฟเดินไปพี่ทองก้อนก็หันมาว่า ทำไมเด็กคนนี้คุยยากจังวะ ผมก็อ๋อ สงสัยมึงพูดไทยไม่ค่อยรู้เรื่องนะไอ้สัตว์ ได้คืนได้คืนขอบคุณครับขอบคุณครับ จริงๆนะตอนนี้บางคนอาจจะคิดว่าผมพูดไทยเก่งนะครับจริงๆเมื่อก่อนผมพูดเก่งกว่านี้นะครับ ใช่ผมอยู่เมืองไทยมา15 ปีนะครับประมาณ10 ปีที่แล้วผมจะพูดเก่งกว่านี้เยอะเลยนะครับ <laughs> คิดอยู่ว่าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะอยู่นานๆมันก็ต้องเก่งขึ้นดิ แต่ไม่เรื่องจริงนะครับคือ10 ปีที่แล้วอ่ะผมอยู่กับตลกคาเฟ่หลายๆคนน่ะทุกวันน่ะได้คุยกับทุกคนในวงการหน้าพระรามเก้าพลาซ่านะครับก็เลยพูดเก่งมากเลยสมัยนั้นน่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือสมัยนั้นน่ะ ภาษาไทยอ่ะพูดง่ายกว่าตอนนี้นะครับ ใช่สมัยนั้นน่ะคุยกับใครคุยง่าย สื่อสารกันตรงไปตรงมารู้เรื่องพูดคำไหนคำนั้น แต่สมัยนี้มีคำใหม่ๆมาจากอินเทอร์เน็ตมาจากแอปโทรศัพท์ เห็นไหม เช่นผมเพิ่งเคยได้ยินมาครั้งแรกมาเมื่อวานก่อนน่ะ การแรกตอกแตก คืออะไรวะ ผมก็ถามคนที่พูดใช่ไหมเออน้องน้องน้องพี่ถามหน่อยอ่ะ กาละแรกตอกแตก มันคืออะไรครับ น้องเขาก็คิดอยู่บอกว่า ก็พี่ยังไงกาละแรกตอกแตก เอาอะไรว่ามีอธิบายกันอย่างนี้ด้วยเหรอ พูดอย่างเงี้ย โอ้เกิดว่ากูวิลสมิธขึ้นมามึงจะทำยังไงอ่ะ บอกว่าก็คุณอ่ะพี่กาละแรกตอกแตกอ่ะแล้วก็เอ้า แล้วคุณอ่ะ เป็นเฮียอะไรกาละแรกตอกแตกของคุณเนี่ย มีใครอธิบายได้ไหมครับกาละแรกตอกแตกมันคืออะไร อ้าวชิบหายคนไทยก็งง คนไทยก็งงฝรั่งมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย เมื่อก่อนมันจะง่ายกว่ามีคำแบบน่ารักน่ารักจะมัม จุงเปย ไม่มีหรอกกาละแรกตอกแตก ที่ชิบหายมันคืออะไรไม่มีใครรู้ใช่ไหม เอ้านึกว่ากูงงอยู่คนเดียวอะ โอ้ตอนที่มาเมืองไทยใหม่ๆนะครับคือตอนนั้นน่ะผมจะพูดไทยยังไม่ค่อยได้เลยนะครับผม มาครั้งแรกผม ได้ดูใน Google สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวที่สุดในเมืองไทยใช่ไหมครับผมเห็นที่นึงอ่ะมี Alligator Park อ่ะ เข้าใจใช่ไหมครับบางคนก็ฟังออกเนาะ Alligator Park ก็คือฟาร์มจระเข้ครับ Alligator คือจระเข้อะไรน้ำจืดใช่ไหม alligator ผมลงเครื่องบินที่ดอนเมือง เดินออกไปขึ้นแท็กซี่ ผมบอกแท็กซี่เลย I want to go alligator park แท็กซี่เขาบอกว่าโอเคปะ ผมก็ขึ้นแท็กซี่เขาก็พาผมไปที่สีลมซอย4ก็เดินเข้าซอยไปด้วยกัน ผมก็มองเห็นไฟนีออนเยอะๆก็คิดอยู่ว่าเฮ้ย I don't think this is the alligator park ผมก็เลยถามเขาใช่ไหม พอทุกคนก็รู้ว่าสีลมซอย4มันไม่ใช่ฟาร์มจระเข้หรอก คือต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าซอยเนี่ยซอยในภาษาอังกฤษเรียกว่า alley แล้วผมก็ถามเขาว่า this is not the alligator park เขาก็บอกว่า yeah this here alligator ชิบหายพากูไปซอยเกย์นี่หว่า ผมบอกเขาไม่ใช่ no no not alligator I want alligator เขาก็ยืนยันก็เนี่ย alligator นะเธอ แล้วก็ งงอะไรว่า มีคำว่าเธอด้วยเหรอภาษาไทยอ่ะโอ้งงเลยอ่ะ ผมก็เลยพยายามใช้ท่าทางอธิบายอ่ะ no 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 alligator elephant อ่ะ พอดี มีคนหนึ่งอยู่ในซอยก็ตกใจอ่ะ เขาก็มาคุยกับแท็กซี่ แท็กซี่บอกว่าเนี่ยมันบอกว่ามันอยากได้ 3,000 อ่ะ พอผมจะบอกว่า 3,000 แต่ผมบอกเขาว่า 3,000 ใช่ไหม คุยกันเองอ๋อนี่มันอยากได้แบบ 3,000 อ่ะไหวไหม ไอ้คนเก่งในซอยก็บอกว่าโอ้โหเห็นพี่เมื่อกี้ถ้ามันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวกูเป็นคนออกตังค์เองก็ได้ ผมก็เลยตัดสินมาอยู่เมืองไทยนะครับเนื่องจากมาวันแรกผมก็ได้ตังค์แล้ว 3,000 นะครับ ผมโทษครับผมอาจจะพูด ไม่พอนะครับทุกคนก็รู้อยู่ว่าเป็นการแสดงเพื่อสั่งรอยยิ้มใช่ไหมครับ ที่พูดหยาบคายมันก็ไม่ใช่นิสัยที่แท้ของผมนะครับมันเป็นสันดานนะครับ มาเมืองไทยมีหลายคนเขาเคยถามผมว่า จอนี่ ฝรั่งอ่ะ เขาชอบผู้หญิงแบบไหน ชอบเตี้ยเตี้ยดำดำลำลำใช่ไหม ว่าอ้าวทำไม คิดอย่างนั้นน่ะก็เห็นส่วนมากอ่ะฝรั่งก็จะมีเมียเตี้ยเตี้ยดำดำลำลำอ่ะ อ๋อ นั่นเพราะคู่แข่งมันน้อย แต่ที่จริงอ่ะที่แท้จริงอ่ะ ผู้ชายทุกคน มีสเปคเดียวกันหมด นะฮะ นี่ทุกคนผู้ชายทุกคนรู้แล้วผมจะพูดอะไรอ่ะ แต่เขาแค่ไม่กล้าพูดเฉย ทุกคนเหมือนกันหมดนะครับชอบผู้หญิงที่ นิสัยดีแล้วก็มี แค่นี้ก็พอแล้ว ถูกไหมฮะถูกไหมถูกไหม คือเรื่องจริงนะครับ แล้วคนนั้นน่ะที่ถามผมคนแรกเลยนะที่ถามผมชอบแบบไหนเตี้ยๆดำๆดำๆเปล่าคือตอนนั้นเป็นคนแรกที่ถามเรื่องนี้ผมก็เลยยังมาเมืองไทยยังไม่ถึงปีเลยยังพูดไม่เก่งครับไม่รู้จักคำว่าประเภทหนึ่งประเภทสอง แล้วผมก็คิดว่าเขาจะ ถามเรื่องนี้แหละคุณชอบผู้หญิงแบบไหน พอทุกคนรู้ว่าผู้หญิงประเภทสองประเทศไทยสวยทุกคนจะรู้นะ พอเขาถามคุณชอบผู้หญิงแบบไหนผมก็เลยตอบว่าอ๋อผมชอบแบบไม่มีครับ นะครับ นะครับเมื่อกี้ คุณ บอกทุกคนว่าเคยเห็นผมในรายการที่เขา คุยกับฝรั่งใช่ไหม ครับก็ส่วนมากมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะเพราะผมเป็นฝรั่งอะครับ รายการไหนผมก็ที่ผมออกอะก็คุยกับฝรั่งทุกรายการเลยเนาะ ก็เป็นนักแสดงมานานนะครับผมจริงๆผมก็จบการแสดงมานะครับ แล้วมันจะมี หนังมีทีวีโฆษณาจากต่างประเทศมาถ่ายที่เมืองไทยบ่อยนะครับเพราะว่าทีมงานภาพยนตร์เมืองไทยมันจะเก่งแล้วก็ราคาก็จะไม่แพงเหมือนต่างชาตินะครับมีบ่อย แล้วก็ผมจะเป็นคนที่โดน typecasting บ่อยนะครับ บางคนพยักหน้าบางคนไม่รู้ type ก็แปลว่าสไตล์นะครับคนจะมองหน้าผมมองร่างกายผมคิดว่าอ๋อเขาน่าจะเล่นบทประมาณเนี้ยคนนี้น่าจะเป็นโจรก็เป็นโจรตลอด ทุกงานก็เป็นโจรหมดอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนักแสดงเขาไม่อยากโดน typecasting อะ เพราะมันจะทำให้เล่นแต่บทเดิมๆซ้ำๆตลอดใช่ไหมครับ ผมเนี่ยโดน typecasting type ไหนรู้ไหม เกือบ10เรื่องแล้วนะครับเกือบ10เรื่องแล้วอ่ะผมจะเล่นเป็นคนที่ มีอะไรกับนางเอกด้วยกัน ในช่วง เวลาของชีวิตนางเอกที่ล้มเหลวที่สุด ทุกครั้งเลยอ่ะ ไอชิบหาย แล้วทุกวันเนี่ยผมว่าวัยรุ่นทุกคนน่ะเขามีภาพ อยู่ในสมองเขาลึกๆอ่ะเขาอาจจะนึกไม่ออกว่าเขาเคยเห็นผมที่ไหน แต่เขามีภาพผมเนี่ยอยู่ในสมองเขาลึกๆที่เวลาเขาเห็นหน้าผมเขาก็จะนึกออกว่า ผู้ชายแบบเนี้ยเหี้ยที่สุดในโลกเลยอ่ะ พอทุกคนก็แบบเขาจำไม่ได้แต่มันอยู่ในสมองเขาว่าเคยเห็นทำแบบอะไรเหี้ยๆแบบนี้ใช่ไหม จนทุกวันเนี้ยผมหมดสิทธิ์จีบวัยรุ่นเลย ยกเว้นคนที่อยู่ในช่วงเวลาของชีวิตที่ล้มเหลวที่สุดเลยอะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าใครเคยดู Love Summer รักตะลอน on the Beach ไม่มีเลยใช่ไหมหนังเรื่องเนี้ย หนังที่ผมอยู่ในกลุ่มพระเอกอะไม่มีใครดูเลย ดีมาก ก็ในหนังเรื่องนี้ผมหิวตุ๊กตายาง ไปเที่ยวภาคใต้ไหม ดูดิ จำผมไม่ได้แต่จำตุ๊กตายางได้อะ แน่ใจเหรอว่าจะคบกับผู้ชายแบบนี้อะ ผมไม่รู้ไม่ใช่เมียมัน เกิดเรื่องนี้ผมหิวตุ๊กตาย่างไปเที่ยวภาคใต้แล้วก็ฉากแรกที่ถ่ายนะครับอยู่ในสนามบิน ซึ่งผมวิ่งออกมาจากตม.นะครับตม.คือจุดตรวจพาสปอร์ตก่อนที่จะแบบเข้ามาเมืองไทยตามกฎหมายครับ ผมวิ่งออกมาจากตม.กำลังหิ้วตุ๊กตายางอยู่ใช่ไหม แล้วก่อนที่จะวิ่งออกมามันมีปัญหากับตัว wireless ตัวไมโครโฟนที่จะแนบอยู่ที่เสื้อนะครับ แผนก sound แผนกเสียงเขาก็ต้องมาดูไอ้ตัว receiver นะครับ ซึ่งไมค์ wireless จะหนีบไมค์ไว้อยู่ตรงเนี้ยแต่ไอ้ตัว receiver ตัวส่งสัญญาณอ่ะมันก็จะแนบไว้อยู่ระหว่างแก้มนะครับ แล้วก็แผนกเสียงเขาก็มาเช็คดู เขาก็แย่มือลงไปในกางเกงผมครับ แล้วก็พอดี มีเครื่องบินลำหนึ่งอ่ะ มาจากญี่ปุ่นอ่ะนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นออกมาเต็มเลย เดินเข้าเมืองไทยก้าวแรกเลย ตรวจนี่ตรวจนู่นเสร็จแล้วเดินเข้ามาเจอผมอ่ะคนกำลังตรวจตูด เขาไม่รู้ว่าไทยหนังใช่ไหมเขาแค่เห็นฝรั่ง ดูหน้าก็เหมือนนักท่องเที่ยวอยู่ดีอ่ะฝรั่งหิวตุ๊กตายางอ่ะ มีคนไทยภูเขา อยู่ด้านล่าง แย่เหมอเข้าไปอยู่ในตูด ไอ้พวกญี่ปุ่นอ่ะ เข้าคิวหลังผมอ่ะ เอ้ามึงจะเข้าคิวเหี้ยอะไรอ่ะ มึงตรวจเสร็จแล้วมึงไม่ต้องมาตรวจตูดกับกู อันนี้มันของกูคนเดียว บางคนก็ถ่ายรูปกันคุยกันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะกูอายชิบหายไม่รู้จะพูดอะไร ผมก็เลยบอกว่า Welcome to Thailand ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณเสียงตบมือไล่ผมลงจากเวทีเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฟังเรื่องจอนนี่นั่งค่ะไม่ไหวแล้ว ฉันต้องหา research คนเดียว แต่ละแรงต้องใจขวัญ